I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราเอาความรู้เรื่องของบัตรนะครับ บัตรกดเงินสดนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตมาอธิบายให้ฟังนะครับ หลายคนยังแบบ เอ๊ะ ถ้าเราจะกดเงินสดเนี่ย มันมีสองบัตรใช่ไหม มันจะมีบัตรกดเงินสดโดยตรงนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ซึ่งบัตรเครดิตมันก็กดเงินสดได้นะครับ เนี่ยหลายคนงงว่า อ้าว แล้วแม่งมีสองใบ ตูจะใช้ใบไหนดีฟะ อ่า นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็อ่านข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อมูลของ ktc นะครับ ทำไว้ให้เราแล้วนะครับ เข้าใจง่าย ทำไว้ตั้งแต่ปี ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็ยัง ก็ยังใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะอ่านทำความเข้าใจไปกับเพื่อนๆเลยนะครับ นี่ กรณีนี้คือเมื่อสมมุติเราเดือดร้อนมาก เราต้องการใช้เงินครับ ต้องการเงินสดนะครับ กรณีนี้คือเราต้องการเงินสดนะครับ เราจะกดเงินสดด้วยบัตรอะไรนะครับ ที่เราต้องจ่ายชำระหนี้ให้เขาน้อยที่สุด อ่า ประมาณนั้นนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค ไปเลยนะครับ ก็นี่นี่นี่ อธิบายก่อนเลยนะครับ ต้องรู้ก่อนนะครับว่าทั้งสองอันเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะครับ เมื่อต้องรู้นะครับ เรื่องต้องรู้นะครับ ก่อนกดเงินสดบัตรเครดิต หรือว่าบัตรกดเงินสดนะครับ อ่า มันจะมีบัตรเครดิต อ่า ช่องนี้บัตรเครดิตนะครับ ช่องเนี้ย ช่องนี้บัตรเครดิต ช่องนี้บัตรกดเงินสดนะครับ แยกเป็นสองกองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตรงนี้กันนะครับ หัวข้อก็คือประเภทที่นิยมใช้นะครับ เรียนรู้จากการใช้เลยแล้วกันนะ มันจะได้แบบเข้าใจง่ายนะครับ ประเภทที่นิยมใช้นะครับ ถ้าเป็นบัตรเครดิตนะครับ นิยมใช้ชำระค่าสินค้านะครับ แล้วก็บริการแทนเงินสดนะครับ ใช้แทนเงินสดอะ ไม่ต้องใช้เงินสดจ่ายนะครับ อ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเป็นบัตรกดเงินสดเนี่ย ก็คือต้องการใช้เงินในกรณีฉุกเฉินนะครับ แยกกันออกแล้วใช่ไหมครับ ว่าอันเนี้ยเอาไว้จ่ายแทนเงินสด อันนี้เงินฉุกเฉินไง เหมือนป่วยอย่างเงี้ย ต้องใช้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยล่ะนะครับ ดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมล่ะนะครับ ถ้าเป็นบัตรเครดิตไม่เกิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าเป็นบัตรกดเงินสด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เห็นไหมว่าอันไหนเยอะกว่ากันนะครับ บัตรกดเงินสดเยอะกว่านะครับ เริ่มเริ่มจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็การคิดดอกเบี้ยนะครับ การคิดดอกเบี้ย ถ้าเป็นบัตรเครดิตนะครับ มีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ย สี่สิบห้า วันเมื่อรูดใช้นะครับ ก็คือสมมุติเลือกอ่ารูดตอนตัดพอดีนะครับ มันก็จะมีเวลา สี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะฟรีไปเลยนะครับ แล้วก็หลังจาก สี่สิบห้า วันมันก็ถึงจะถึงจะตัดนะครับ เนี่ยมันมันดีตรงนี้ไง เออ มันมีเวลาหาเงินมาจ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบัตรกดเงินสดนะครับ เขาจะคิดดอกเบี้ยทันทีเมื่อกดเงินสดหรือว่ารูดใช้เงินนะครับ รูดใช้นะครับ เก็ตไหมทุกคน เริ่มเก็ตแล้วนะ อันนี้มีปลอดดอกเบี้ย สี่สิบห้า วันนะครับ อันนี้เสียตังค์ให้เขาทันทีนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มทันที เอาตังค์ออกปุ๊บ ดอกเบี้ยมาเลยนะครับ อ่า เห็นไหมแตกต่างแล้วนะ ค่าธรรมเนียม แล้วก็ค่าแรกเข้าไม่มีทั้งคู่นะครับ อันนี้คือบัตรของ ktc นะครับ บางบัตรก็มีนะ แต่ของ ktc ส่วนใหญ่จะจะฟรีนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการกดเงินสดนะครับ ใช้ได้ทันทีทั้งคู่นะครับ อ่า แล้วก็ค่าธรรมเนียมการกดเงินสด สมมุติว่าเราจะกดเอาเงินออกมานะครับ ถ้าเป็นบัตรเครดิต สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่กดเงินสดนะครับ ส่วนบัตรกดเงินสดไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นบัตรของ ktc นะ เพื่อนๆบอกไว้ก่อนนะ เออ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดใบอื่นเขาจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าจะประมาณนี้นะครับ อ่า ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทุกครั้งในการกดเงินสด อันนี้คือบัตรเครดิตนะครับ ส่วนบัตรกดเงินสดไม่มีนะครับ เออ ดีไว้ มันดีตรงนี้แหละ แล้วก็ชำระคืนขั้นต่ำ บัตรเครดิต สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงค้างนะครับ ส่วนบัตรกดเงินสด สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงค้าง เห็นไหม อันนี้เริ่มดีกว่าแล้ว บัตรกดเงินสดเริ่มเริ่มขิงได้แล้วนะครับ แล้วก็สะสมคะแนน โปรโมชั่น ส่วนลดราคาล่ะ มีนะครับ บัตรเครดิตมีทั้งนั้นแหละ เวลาเราสะสมแต้มไว้แลกของไง ส่วนบัตรกดเงินสดไม่มีนะครับ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า ระยะเวลาผ่อนชำระล่ะ แบ่งผ่อนชำระสูงสุด สิบ เดือน อ่า ส่วนใหญ่ก็แบ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็มีนะครับ ถ้าเป็นบัตรกดเงินสด โห แบ่งได้ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ อันนี้ก็ดีกว่า ฝั่งบัตรกดเงินสดดีกว่านะครับ แต่ว่าต้องดูนะครับว่าเขามี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้ามี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะดีมากๆ แต่ถ้ามีดอก ไม่ ไม่ ผมว่าไม่คุ้มแหละ ถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุ้ม คุ้มกว่านะครับ วัดกันที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอนะครับ เพราะว่าบาง อ่า บางบัตรเนี่ย ให้ผ่อน iPhone ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนก็มีนะครับ ต้องดูให้ดี ต้องดูให้ดีนะครับ มันจะ มันจะทำให้เราได้เปรียบนะครับ แล้วก็เบิกถอนเงินสดขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาทนะครับ บัตรกดเงินสดได้ หนึ่งพัน นะ บัตรเครดิตได้ ห้าร้อย เห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับ เพื่อนๆเริ่มจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหม มันอยู่ที่ การใช้งานนะครับ การใช้งานเป็นหลักนะครับ ถ้ามันจำเป็นจริงๆ แล้วก็ต้องแบบเหมือนป่วยรีบใช้อย่างเงี้ย ต้องการใช้เงินสดหมุนเวียนอ่ะแม่ค้าอย่างเงี้ย ไปบัตรกดเงินสดนะครับ work กว่าแต่นะครับ ดอกเบี้ยมัน run เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้วันที่คุณจะมีเงินไปจ่ายเขานะครับ สมมุติ สิ้นเดือนเราต้องจ่ายค่าแผงเงี้ย ค่าเช่าแผงใช่ป่ะ เออเราก็แล้วมันเหลืออีกแค่ประมาณสองวันเนี่ย อ่ะเราก็กดเงินสดให้มันไปก่อนนะครับ พออีกสองวันเงินเดือนเราออกปุ๊บ เงินขายเราออกปุ๊บ เราก็เอาเงินเนี่ยไป ไปใช้เขานะครับ ก็ ก็จบคิดดอกแค่สองวัน ก็จะดีกว่านะครับ ดีกว่า มันอยู่ที่การใช้งานจริงๆว่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่นี่เขามีตารางนะครับ ดีมาก อ่ะมาดูช่องนี้ สองช่องนี้ หนึ่งเดือน ถ้าเป็นหนึ่งเดือนล่ะ บัตรเครดิตนะครับ กรณีของการกดนะครับ เงินสด สองหมื่น บาทนะ เอาแค่ สองหมื่น บาทพอนะครับ จะได้ไม่งง สองหมื่น บาท ถ้าเป็นบัตรเครดิต คิดเนี่ย คิดตามนี้ ตุ๊ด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  ไปดูเองนะ ดูเองนะ นี่ ดูตรงนี้เลย สองหมื่น กับอีก เก้าร้อยห้า บาท เห็นไหมครับ อ่า เพิ่มมา เก้าร้อยห้า บาทนะครับ อ่า เงินต้น สองหมื่น นะครับ แล้วก็ต้องใช้หนี้เขา เก้าร้อยห้า บาท นี่หนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเป็นบัตรเครดิตนะครับ แต่ถ้าบัตรกดเงินสดล่ะ สี่ร้อย กับอีก สิบเอ็ด บาท เฮ้ย ทำไมถูกกว่านะครับ ทำไมถูกกว่า เขาก็จะมีวิธีการคิดของเขานะครับ เนี่ย อ่ะ เห็นไหม เขามีวิธีคิดของเขานะครับ กลายเป็นว่าตรงนี้ถูกกว่าซะด้วยนะครับ บัตรกดเงินสด อ่า แต่ถ้าเป็น หนึ่งปีล่ะ อันนี้หนึ่งปีนะครับ ตุ๊ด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  อันนี้บัตรเครดิตครับ จาก สองหมื่น นะครับ บวกไปอีก โอ้โห เท่าไหร่อ่ะ สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง บาท หนึ่งปีนะครับ โห ดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายเขา สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นบัตรกดเงินสดอันนี้เห็นเลยนะครับ เพิ่มอีก ห้าพัน นะครับ โอ้โห เชโต จาก สองหมื่น เพิ่มมาอีก ห้าพัน นะครับ ก็แสดงว่าทฤษฎีนี้คือถ้าระยะเวลาไม่ได้นานจนเกินไป บัตรกดเงินสดได้เปรียบนะครับ เพราะว่าดอกน้อยกว่านะครับ หนึ่งเดือนเนี่ยชนะนะครับ แต่ถ้าล่อไปหนึ่งปีนะครับ โอ้โห คุณจ่ายดอกเยอะกว่าบัตรเครดิตหนึ่งปีด้วยซ้ำไปนะครับ เห็นไหม มันต่างกันนะเพื่อนๆ ทีเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องเลือกนะครับว่าการใช้งานอะประมาณไหน ถ้าซื้อสินค้าธรรมดา บัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จบนะครับ ถ้ารูด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างจบไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กี่เดือนก็ว่าไป ถ้า เอ่อ ไปรูดเต็มจำนวนแล้วก็มาผ่อนกับบัตร สาม เดือนเนี่ย ได้ก็จบนะครับ ไม่ ไม่มีปัญหาเลย เราอย่าไปแบบผมเนี่ยเอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ มันจะได้ไม่งงไง เออ คุ้มนะครับ คุ้ม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะ support กันก็เดี๋ยวผมดูลิงก์ให้นี่ มีของ ktc นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์นี้ให้ด้านล่างนะครับ กดเข้าไปสมัครบัตรเครดิต ktc มันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็อ่านข้อมูลก่อนเลยนะครับ มีข้อมูลให้อ่าน แต่ว่าหลายคนขี้เกียจอ่าน ก็ไม่ต้องอ่าน ก็กรอกข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ พอกรอกเสร็จนะครับ เนี่ยข้อมูลพวกนี้ หมื่นห้าพัน ก็เริ่มได้แล้วนะครับ หมื่นห้าพัน เป็นต้นไป ยินยอมนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ ส่งข้อมูลแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องก็จะถูกส่งไปที่เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทยอยติดต่อลูกค้าที่กำลังจะสมัครนะครับ ก็ติดต่อเขาก็จะมาคุยรายละเอียดว่าต้องทำยังไง ขอเอกสารอะไร แล้วต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ให้ความร่วมมือกับเขาไปนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่อยากได้บัตรเครดิตก็สมัครได้เลยนะครับ ktc ผมเห็น ktc เนี่ยส่วนลดเยอะมากนะครับ แล้วก็บัตรเยอะมากนะครับ ทำไมเขาถึงไม่เขียนว่าสมัครใบไหนในนี้ใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะบัตรแม่งมีเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย ผมดู ktc แม่งบัตรโคตรเยอะเลยนะครับ ขยันทำมากนะครับเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องไปเลือกตอนที่คุยกับเจ้าหน้าที่ครับว่า อยากได้ใบไหนนะครับ ถ้าคิดไม่ออกถามเขาเลยครับว่าเพื่อนๆอยากจะเอาบัตรไปทำอะไร อย่างเช่นผมจะไปเอาซื้อ iPhone ผ่อนซื้อคอม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน อยากได้บัตรที่มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน เอาไปผ่อนทองได้โปรเยอะๆ แนะนำหน่อย ไปเติมน้ำมันอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาแนะนำให้นะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝาก YouTube ผมด้วยนะครับ ใกล้จะ หนึ่งแสน แล้ว เพื่อนๆสามารถเข้ามานะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม มีปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือนด้วยนะครับ เข้ามานะครับ ดูคลิปผมได้เลย คลิปไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะแปะพวกสมัครบัตรเครดิตไว้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้มีประกันรถยนต์ด้วยนะ ผมทำ คลิปของ บี วาย ดี Seal ไปผมอยากได้มากเลย แต่ว่าไม่มีตังค์นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยครับ อย่างเช่นนี่ สมัครบัตรเครดิตกรุงศรี อ่ะ กดเข้าไป มันก็จะลิงก์มาหน้าสมัครบัตรเครดิตนะครับ ก็กดรับคุกกี้แล้วก็ส่งข้อมูลเหมือนกันนะครับ เลือกบัตรส่งข้อมูลไปนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็พูดคุยกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ มีที่แนะนำนะครับ ผมก็จะมีกรุงศรี นะครับ กรุงศรีมีกรุงศรีแพลทินัมกรุงศรีนาวนะครับ แล้วก็มี First Choice อ่ะ แล้วก็มี ktc ครับ ttb ก็ดีนะครับ uob ก็ดีนะครับ อันเนี้ยสมัครผ่านลิงก์ผมได้หมดเลย ผมได้อะไร ผมได้ ค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟนะครับ จากยอดที่เพื่อนๆสมัครนั่นแหละครับ ไม่กี่บาทหรอกครับ แต่ว่าเก็บไว้นะครับ นิดๆหน่อยๆก็ หาเงินกันไปนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อื่นๆด้วยนะครับ อสังหาริมทรัพย์ก็มีนะ เป็นสินเชื่อบ้านของเกียรตินาคินนะครับ อันนี้ดีมากๆ เพื่อนๆที่หาอยู่แล้ว ไม่รู้จะกู้ของที่ไหนลอง สมัครออนไลน์ของเกียรตินาคินก็ได้นะครับ ดอกดีนะครับ ให้กู้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยพวกบัตรเครดิตอยู่นี่นะครับ อุปกรณ์กีฬาก็มีนะครับ สินค้า ไอ ที นะครับ แล้วก็มีพวกประกันรถยนต์นะครับ มีรู้ใจด้วยนะ ใครมีรถไฟฟ้าก็ ซื้อของรู้ใจประกันภัยได้นะครับ แล้วก็มีพวก บี ทู เอส ซี เอ็ด นะครับ Top Big C เลยผมมีหมดเลยนะครับ ทำลิงก์ Affiliate ของเขานะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada ก็มานะครับ เข้าไปเก็บคูปองนะครับ เดี๋ยวมี สิบ สิบ มาก็เตรียมซื้อได้เลยนะครับ อ่ะ รบกวนเท่านี้เพื่อนๆ ไว้เดี๋ยวชวนเมาส์มอยใหม่นะครับ ใครสมัครบัตรเครดิตก็ มีสติในการใช้นะครับ ใช้ให้มันได้เปรียบนะครับ อย่าไปใช้ให้มันเสียเปรียบนะครับ โอเค สวัสดี บ๊ายบายครับผม